ครับแนะนำสินค้านะครับ ตัวนี้จะเป็น Pocket Scanner นะครับ แบบหัวอ่าน ทู ดี นะครับ ยี่ห้อ NITA รุ่น สาม อาร์ นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็พกพาสะดวกนะครับ สามารถคล้องมือแล้วก็ใช้ยิงบาร์โค้ดขายสินค้าได้เลยนะครับ อันนี้เป็นแบบหัวอ่าน ทู ดี นะครับ สั่นในตัวด้วยนะครับ แล้วก็จะมีไฟบอกการใช้งานนะครับ อันนี้ไฟสีเขียวคือเป็น power ติดขึ้นมานะครับ เวลาเปิดจะมีสีเขียวขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นไฟสีน้ำเงินบอกว่าเราเชื่อมต่อบลูทูธแล้วหรือยังนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟสีแดงบอกสถานะการชาร์จนะครับ ว่าชาร์จเต็มหรือต้องชาร์จตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้คือปุ่มกดยิง เวลายิงมันจะมีแสงมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ในตัวนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานได้นานเลยครับ ตัวนี้ชาร์จแบบสาย ยู เอส บี นะครับ เวลาท่านซื้อไปเนี่ยจะมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ ก็จะมีตัวเครื่องแบบนี้นะครับ ตัวเครื่องใหม่ๆเลย แล้วก็จะเป็นสาย ยู เอส บี สำหรับชาร์จไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณในกรณีที่เราใช้งานกับคอมพิวเตอร์ Windows พี ซี นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือตัวนี้ในการยิงตั้งค่าเครื่องนะครับ ส่วนมากเราจะตั้งมาให้แล้วนะครับ โอเค ก็ทดสอบการใช้งาน อันนี้จะเชื่อมต่อกับเครื่อง Sunmi นะครับ ระบบ Android นะครับ จะเป็นแอปพลิเคชันขายหน้าร้าน เป็น r o y w o r d Post นะครับ ก็ add สินค้าไปแล้วทีนี้เราก็ลองยิงขายได้เลย แบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้เลยก็จะขึ้นรายการมาแบบนี้ อ่า ยิงตัวนี้เป็น ทู ดี นะครับ อ่าครับ ยิงได้เลย ทู ดี แบบนี้ บาร์โค้ดปากกาเล็กๆนะครับ แบบนี้ อ่า ก็จะขึ้นมาได้เลยแบบนี้ครับ โอเค คิดเงินได้เลยนะครับ พิมพ์ใบเสร็จแค่นี้เลยครับ ง่ายๆ อันนี้ใช้กับเครื่อง Sunmi นะครับ ได้ทุกรุ่นนะครับ Sunmi ทุกรุ่นเลย ต่อมานอกจากเป็น Sunmi เนี่ย ระบบ iPad iOS นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ แต่ว่า iOS เนี่ยเราต้องกดแว่นขยายก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ยิงสินค้าเข้าไป อ่า โอเค กดชำระเงินได้เช่นกันนะครับ แบบนี้ ก็สามารถเชื่อมต่อกับตัวระบบ iOS ได้ด้วยนะครับ ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นแท็บเล็ตเหมือนกันแต่เป็น Android นะครับ ใช้งานแท็บเล็ต Android นะครับ ลองยิงขายดูนะครับ อันนี้ อ่า สินค้าก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ สองชิ้น อันนี้สามชิ้นนะครับ ยิงตัวนี้มาเป็นหนึ่งชิ้น อ่า เพิ่มขึ้นมานะครับ แบบนี้ได้เลย กดคิดตังค์จ่ายเงินได้เลยนะครับ แบบนี้ได้เลย ใช้งานง่ายนะครับ ต่อมาเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้เป็น Windows พี ซี Notebook ก็ได้นะครับ เราใช้งานร่วมกับตัวรับสัญญาณ ยู เอส บี เล็กๆ แบบนี้นะครับ อ่า เบื้องต้นเนี่ยให้เราเอาคู่มือขึ้นมา แล้วก็ยิงเปลี่ยนโหมดมันก่อน จากบลูทูธให้กลายเป็นรับสัญญาณแบบ ยู เอส บี นะครับ อ่า ยิงเป็นตัวนี้ receiver mode นะครับ แล้วก็ยิงคำว่า pair setting มันจะกระพริบแบบนี้ คือมันจะหาละจับสัญญาณกับตัวไหนดีอะไรเงี้ยครับ เราก็เอาตัวเล็กๆนะครับ ยู เอส บี เนี่ยไปเสียบกับคอมได้เลยปึ๊บ มันจะติดไฟขึ้นค้างมาแบบนี้ สักพักหนึ่งนะครับ ติดแล้ว โอเค เชื่อมต่อแล้ว ทีนี้เนี่ย ข้อดีอีกข้อหนึ่งของมันคือ ปกติแล้วถ้าคีย์บอร์ดเราเป็นภาษาไทยแบบนี้ครับ เราต้องกดเปลี่ยนภาษาให้เป็นอังกฤษก่อนนะครับ ถึงจะยิงบาร์โค้ดได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยไม่ต้องครับ เรามีบาร์โค้ดตั้งค่าให้อย่างนี้นะครับ ยิงบาร์โค้ดนี้ทีหนึ่ง อ่า แล้วมา test ดูนะครับ อ่าลองยิงบาร์โค้ดดูนะครับ ตัวนี้บาร์โค้ดอันนี้เป็นคีย์บอร์ดไทยนะครับ ก็ยิง บาร์โค้ดจะขึ้นเป็นภาษาตัวเลขให้เลยนะครับ ไม่ต้องกดคีย์บอร์ดเปลี่ยนใดทั้งสิ้นนะครับ แบบนี้เลย คีย์บอร์ดเป็นไทยอยู่นะครับ แต่ยิงได้เลย แบบนี้เลยนะครับ โอเค อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือมันจะมี Memory ในตัวนะครับ นี่ จะมี Memory Mode Inventory Mode แบบนี้นะครับ เราสามารถเก็บข้อมูลไว้ในตัวได้ด้วย ยิงอ่า Inventory Mode ปุ๊บ แล้วเราก็ไปยิงนับสต็อกเลยครับ นับสินค้าของเรา นับไปมีกี่ชิ้น อ่า พอเรานับเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีบาร์โค้ดคำสั่งนะครับ คือ ตัวนี้ Upload Data นะครับ ไปลองดูนะครับ ยิง ผมลบข้อมูลนี้ทิ้งก่อน อ่า มันจะส่งข้อข้อความที่เรายิงเข้าไปบาร์โค้ดทั้งหมดนะมาในเครื่องแบบนี้เลยนะครับ แล้วมันยังสามารถสรุปจำนวนได้อีกนะครับ ว่าเรายิงไปทั้งหมดเนี่ยกี่ตัวนะครับ ตรงนี้ Upload Statistic ยิงนะครับ สิบเอ็ด ชิ้น อ่า สามารถลบข้อมูลทิ้งด้วย ตรงนี้ delete data อ่า หายไปเลยนะครับ แบบนี้ ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อบริษัท ESS SYNTECH เลยนะครับ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม นะครับ หรือแอดไลน์แอดกับ Facebook มาถามก็ได้ครับ สวัสดีครับ